เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมจาก My Escape นะครับผมวันนี้ขอเปลี่ยน ตัวอวตารสักนิดหนึ่งนะไม่ใช่ตัวผมเอง เนื่องจากน้ำมูกผมไหลไม่หยุดเลยนะ คือจะอัดไปแล้วน้ำมูกไหลไปนั้นคงจะเลียวเกินไปสำหรับผมนะแล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคุณชเอมนะครับผมลองเล่น Dog Dash ละ มันติดใจตรงด่านหนึ่งที่เป็นด่าน5นะครับผม มันยากอ่ะ คือในจุดนั้นมันอาจจะต้องใช้ NFT ในการกระโดดนะครับผมซึ่งผม หาคำตอบในการกระโดดโดยใช้ตัว ปกติไม่ได้นะครับผมไม่น่ามีทางกระโดดได้นะถ้ามีใครผ่านได้ก็ช่วยมาบอกผมด้วยนะนี่ผมไม่ทราบจริงนะว่าจะผ่านยังไงนะครับผม ขออภัยจริงๆนะน้ำมูกไหล น้ำมูกไหลไกลย้อย คุณพระรักษ์ถามมานะครับผมรบกวนส่งเหรียญ วีคอยไม่รบกวนนะครับส่งมาถามได้เลยนะในไลฟ์สดมันมีคนถามอยู่ผมไม่รู้ว่าดูยังไงผมขออภัยจริงผมขอโทษจริงไอ้ที่ผมกำลังยกมือไหว้อยู่นะครับผม คือผมไม่เห็นว่ามัน ถ้าเรากดสิ้นสุด ไลฟ์สดไปแล้วเนี่ยข้อความมันจะหายคือผมไม่เห็นข้อความใครเลยที่ส่งมานะครับผมต้องขออภัยด้วยนะอันนี้เป็นความผิดพลาดของผมจริงนะครับผมส่งมาใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าถามอะไรผมนะ เอา victoriavr ผมเคยเข้าไปดูแล้วน่าจะใช่ตัวนี้นะครับผม เอ๊ะเราเคยทำยังหวะ เหมือนเคยทำแล้วนะ ไม่ใช่ ยังไม่เคยทำ victoriavr เนี่ยอันนี้เคยดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นดูผ่านๆนะรู้สึกน่าจะเป็นในช่วงกราฟที่เป็น รวมๆไม่มีวิดีโอไว้ เราเก็บไปไหนเนี่ย มีคนเก็บไว้ 2,800 คนนะครับใน holder Ethereum นะค่อนข้างน้อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ตัวมูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดนะที่มีกว่า 8,500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมนั่นหมายความว่ามันสามารถทำอะไรได้เยอะกว่านั้นมากๆนะครับมีการปั๊มขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่งนะ ค่อนข้างปั๊มแรงนะผมว่านะครับ ช่วงเวลานี้ขึ้นอยู่ 0.51 นะสูงกว่าระดับราคาเดิมแรกๆนะครับผมพอสมควรเลยนะในการเพิ่มขึ้นนะครับ ขออภัยด้วยครับวันนี้เป็นหวัดจริงๆนะครับค่อนข้างที่เป็นหวัดแบบจริงจังเลยนะครับ ระบบเขาใช้ระบบ Unreal Engine นะครับผมระบบเดียวกับระบบที่เขาสร้างเกมระดับสูงๆหลายๆเกมนะซึ่งผมมองว่าถ้าเราจะเล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการเล่นเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นที่ต้อง ใช้ระบบคอมที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผมในการเล่นนะเพราะว่าอย่าง Axie อย่างเงี้ย Bloktopia อย่างเงี้ยหรือพวก Sandbox เงี้ย Sandbox ยังถือว่าใช้ระบบคอมพอสมควรนะอามานาอย่างเงี้ยใช้ระบบคอมพอสมควรนะครับแต่ Axie ค่อนข้างจะใช้น้อยคนก็เลยเข้าเล่นเยอะพอสมควรนะสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องระบบคอมนะคือ ในบางเกมอ่ะมันอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือเล่นได้ซึ่งมันถือเป็นเรื่องดีนะครับผมบางเกมใช้โทรศัพท์มือถือเล่นไม่ได้นะครับผมนั่นก็เป็นข้อจุดหลักที่เป็นข้อเสียนะครับผมแต่ในส่วนของ victoriavr เนี่ยเขาเคลมตัวเองนะว่าครบทุกด้าน ไอ้การครบทุกด้านของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คือคนเราอ่ะมันเคลมได้หมดแหละนะสำหรับผมผมมองกันนะมันเคลมได้หมดนะครับผม ใน partnership ของเขามีไอ้ที่ Unreal Engine อันเดียวเนี่ยมันเป็นระบบที่ฟรีนะสำหรับหลายคนไม่รู้ว่า Unreal Engine เนี่ยมันฟรีสำหรับคนที่เป็นนักพัฒนานะครับผมแต่ ถ้าคุณจะใช้ในระบบที่เป็นระบบสมบูรณ์เนี่ยคุณจำเป็นต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาด้วยนะครับผมอันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับคนจริงๆคนไทยสามารถใช้ Unreal Engine ได้นะครับมันเป็นระบบวิธีการเก็บวิธีการสร้าง game maker นะ อันหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างที่จะ คือถ้าฝึกฝนมันก็ไม่ยากหรอกเอาจริงๆสำหรับผมนะ แล้วก็ทุกคนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผม ขออภัยนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาที่ไม่เห็นหน้าตาผมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ <laughs> น้ำมูกผมไหลย้อยดูเลย อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้ผมเป็นหวัดนะครับ ใน tokenomics ที่เขาเกิดขึ้นนะครับผมพยายามดูและเช็คใน holder ของเขานะซึ่งเขาแบ่งเขาไม่ได้ยังตอนนี้เขายังไม่ได้แบ่งอะไรเลยนะครับผมรวมกระเป๋าเดียวหมดเลยนะ 92% นะครับอยากจะให้เขารีบแบ่งให้เราเห็นมากกว่านะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับผม 50% ของเขาเป็น VR reward นะ pool ซึ่ง อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้าไปใน tokenomics ของเขานะมีโอกาสที่จะมีระบบหมุนเวียนที่มากขึ้นกว่าปกตินะครับผม ส่วน ตัวที่เป็น VR Golden Track Ticket เนี่ยบางคนสำหรับบางคนลงทะเบียนไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็ลงทะเบียนไปแล้วมันมีให้เล่นอยู่นะผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมแต่น่าจะ ผมไม่รู้ผมตั้งชื่อคลิปว่าอะไรวะ <laughs> ผมหาไม่เจอ นี่ผมขอโทษจริงๆนะ คืออย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผมนะเวลาผมอัดคลิปนะผมจะลบคลิปทิ้งจากในคอมพิวเตอร์ผมทิ้งทันทีเลยนะครับผมคือ ผมจะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแก้ไขคลิปนะครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็จะ ส่วนใหญ่เราไม่ลบด้วยนะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้ามันผิดพลาดจริงๆมันก็คือผิดพลาดนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมพยายามใช้ความคิดเท่าที่มีนะผมก็ ยังไม่เจอข้อกฎหมายที่จะทำให้ผมเดือดร้อนได้ขนาดนั้นนะครับผม ก็ พยายาม play safe ตัวเองที่สุดนะสำหรับการรีวิวนะครับผม การรีวิวมันก็มีข้อดีข้อเสียกันต่างไปนะก็ว่ากันไป คือในอนาคตอ่ะไอ้แว่นตา VR มันคงจะกระจายไปทั่วแหละแต่ในปัจจุบันเมืองไทยคนที่ใช้ VR มีน้อยมากนะ สำหรับเกมนี้ถ้าคุณอยากเล่นเกมนี้จริงๆเนี่ยแล้วได้อรรถรสจริงๆเนี่ยผมมองว่าคุณจำเป็นต้องมีแว่นตา VR ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์เล่นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นสำหรับคนที่เข้าไปในระบบนะครับผม Give away ใช่มันมี Give away อยู่ที่คุณสามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกได้นะครับในตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถไปชวนเพื่อนเข้าไปได้นะครับ สำหรับมันมีหมดเขตวันที่12เดือนนี้นะสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกนะไปร่วมสนุกได้นะครับเขาจะได้ VR Land นะครับคนที่ชนะนะเดี๋ยวนะ ฮะได้ VR Land Mystery Box นะครับผมแล้วก็ 1,000 Runner Up นะครับผมก็ว่ากันไปนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้มันหรือเปล่าเพราะเราต้องแข่งขันกันอีกเยอะนะครับผมอีก17วันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามานะครับผมเกมนี้มีความเสี่ยงนะไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะครับผมคือกระเป๋าอยู่ที่ตัวคนเดียวนะยังไม่แบ่งกระเป๋าออกมา ความอันตรายของตัวนี้ก็พอสมควรนะครับผมถ้าเขาเกิดเทขายขึ้นมาเนี่ยก็เละเทะขึ้นมาทันทีเลยแหละครับผม ทุกครั้งผมจะย้ำเตือนเสมอนะว่าเฮ้ยกระเป๋าใบเดียวไม่ได้บ่งบอกถึงลักษณะของผู้ที่จะเก็บก็จริงแต่ ความโลภคนเรามันมีไม่จำกัดนะครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการจะลงทุนอะไรก็ตามนะคุณจำเป็นต้องดูเพื่อจะมองลักษณะที่แท้จริงของตัวโปรเจกต์ให้ออกก่อนนะครับผมก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะตอนนี้ 0.5 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อยู่นะครับผม ถ้าเรามองว่าโปรเจกต์นี้จะขึ้นเป็น4ดอลลาร์หรือเป็นโปรเจกต์ที่จะเทียบเท่ากับ Sand หรือ Mana ในอนาคตนะผมบอกได้คำเดียวนะครับว่ามีโอกาสสูงนะครับผมใน Alpha Big Marketplace VR ที่เกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ไตรมาสหน้าที่เป็น launch ออกมานะครับผม อาจจะมากกว่าด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาใช้ระบบ Unreal Engine ซึ่งเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงระดับหนึ่งนะของโลกใบนี้นะครับผม มันจะพังก็ต่อเมื่อที่ตัวเหรียญเนี่ย หรือตัวโปรเจกต์เนี่ยมันเจ๊งหรือคนที่ดึงพูดึงออกเท่านั้นนะครับผมมันจะเจ๊งเพราะอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือคนไม่เล่นนะ ลองคิดในแง่ความเป็นจริงนะครับผมคือถ้าคนไม่เล่นเนี่ย โปรเจกต์มันจะรอดไหมมันก็ไม่รอดนะครับผมนั่นคือความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะโอเคครับโดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผม กดไลค์กดใช่ น้ำมูกมันทำให้ผมหงุดหงิดจริงๆ กดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกับ victoriavr นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเปิดในปีหน้าแล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับผมในMega Metaverse Gallery นะครับผม ไม่ใช่ดิ <laughs> Mega Metaverse Giveaway โอ้โหสมองไปหมดแล้วฉัน ไปร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะโอเคฉาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ